ตาย เอ๊ะยัง
มั่วละมั่วละ
ฮะ
<laughs> เขาบอกว่าตาย
ไม่ให้ตายเอาคืนนะ
อ๋อนั่นแหละเห็นแล้วเห็นไซส์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยไปเลยนั่นแหละ มองเห็นอยู่ อันนี้ลงปลา
250
บ่อพี่ตู่นะครับ จะเปิดวันที่14นะครับ14สิงหาเดือนหน้า อันนี้ มีทั้งหมดกี่ถังนะพี่ตู่10
ยังไม่ได้รวมยอด
อ๋อไม่เป็นไร อันนี้เอามา3เพราะว่ารถมันเข้าไม่ได้นะครับก็ต้องเลยมาทางเรือ
ทยอยทีละสาม
ทยอยมาทีละ3นี่ครับเนี่ยนั่งเรือลำนี้มาครับ โอเค ตุ่มตำตุ่มตำมันน่าดูนะครับ
นู่นน่าจะตาย
โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ
ฮะเอา